ถามคุณบิยอนเดี๋ยวอู้
อะไรเหรอ
ชุดคุณบิยอนเรื่องแสงเลยอะ
ใช่ เขาบอกแล้วชุดอย่างคูลเลย
เข้ามา
นะ เราตั้งใจมันหลบอย่างเดียวนะ <laughs> รอบนี้ อีเวนต์เอ็กเทนเดอร์เต็มมาบอกเลย
อืม ไม้เต็มตั้งแต่เมื่อกี้ละแต่ไม่รอด Come on
เอ๊ะมันอยู่ข้างบนหรือเปล่าเนี่ย เอออยู่ข้างบน
อ้าว
ไม่น่าวิ่งเลยน่าจะว้าไปข้างบน
เขานึกว่ามันอยู่ข้างล่างเห็นมันอยู่ตรงนั้น
ที่รักที่รักเขามีแผน
ว่า
เดี๋ยวเราไปยืนแถวมอนแล้วก็วิ่งวนอยู่ห่างๆแล้วก็รอคุณมิยอนตีมันจนตาย
เดี๋ยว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  <laughs> นี่มันคือแผนการต่อสู้แบบไหนกัน
เราคอยดูลาดเราให้แล้วปาแฟดตามสมควรไง
เฮ้ยเฮ้ยไม่หล่นไม่หล่นน้ำตกต้องปีนขึ้นไปใหม่
เอ๊ะ
เขามาแล้ว
ที่รักเขาโดนทุกดอกเลยอะ
อืม
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
ท่าโคตรเท่ โอ้เอาน้ำปลาใส่หน้า
แล้วทำไมคอมลดเร็วจังเลยอ่ะ แล้วสีส้มหาจากตรงไหนเนี่ย อ๋อหลัง
โอ้ อ้าวไม่ขี่เหรอ ขี่ไป กดตัว Y แล้วก็กดตัว B กดตัว โอ้ยอ้าวทำไมไม่ได้อ่ะ
อืม
เมื่อกี้ไม่กดตัว Y แล้วก็กดตัว B นะ
เออเขาก็โดนแถวนั้นเหมือนกัน
แต่ทำไม
สิ้นล่วง
มันได้รอบเดียวอ่ะ
อือฮึ
อู้ มิซูซุเนะทำไมเราโดน damage จากนายอ่ะ นายร่วมมือกับมันเหรอ
ทีละมันบินมันบินนะ
เอาเฮ้ย
ไม่เอา ไต่ไต่กำแพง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 เอาไม่ใช่มันไม่ได้จะบินวน
แต่กำแพง เอาไปไหนแล้ว
มัน บินไป ปอดแดกก่อนนะ
เออ อืม ตามนั้นฮะ
เมื่อกี้ไม่มีใครเห็น
ไม่มีใครเห็นที่ไหนเล่า
ไม่ ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น
ไม่ปีนอยู่ข้างๆคุณเนี่ย แบบปีนใหญ่เลย
เออเขาก็ปีนใหญ่เลย
โอ้ยโอ้ยอือหือตาลาย
โอ้เหลือเสี้ยวหนึ่ง
ตาลาย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่มันกันดั้มเวอร์ชันไหนเนี่ย
กันดั้มเวอร์ชันมังกร
โอ้
ยังไม่ทันทำอะไรเลย ใจเย็นสิ
สอง นั่นไงสองรอบ เลือดเต็มเข้าไว้ เอาเฮ้ยแย่ละแย่ละแย่ละนั่นไง อีกสอง เอาวืด
อยู่ไหนอยู่ไหน อู้ อู้ดีนะแกล้งตายอยู่
อืม โอ้โหท่าไม่ดีแล้ว เอ๊ะ ทำไมเขากิ้งหลบไม่พ้น
อู้ นี่เราตบกันซึ่งหน้า
แล้วมันจะทำท่าโจมตีอะไรสักอย่างมาแล้วมาแล้วมาแล้วท่าโดดกำแพงโดดกำแพง
อย่าแล้วอย่าแล้ว
ใส่กำแพงใส่กำแพง มันเกาะกำแพงอยู่เฉยๆได้ไหมโอ้ปลอดภัยปลอดภัยโอ้โห
อู้ เขา เขาตายอ่ะเลือดเขาน้อยไปอ่ะ เลือดเขาน้อยไปอ่ะ เฮ้ย ขอลังไปนะ อ่า
ทำไมอาวุธมันคมลดไวจัง
ใช่มันแข็งมาก
คมฟ้าก็คมฟ้า
ไม้คมเขียวแล้วเนี่ย
แล้วมันแดงทั้งตัวเลยอ่ะ
ชนโดนมอนอ๋อ
กลัว
คือถ้าเกิดเมื่อกี้เขาชนไม่โดนมอนมันก็ยังจะขี่ต่อได้ แต่เพราะว่ามันสะดุด
เนี่ย
อือหือเมื่อกี้ท่าอะไรน่ะ ท่าจะแย่
ถ้าจะแย่
<laughs> อืม ท่าจะแรงโอ้
โอ้แรง แรงจริง แรงอ่ะ
อ้า
ที่รักเราต้องการบางอย่าง
อะไรอ่ะแฟดบอมเหรอ
ไม่รู้บางอย่างที่ทำให้เราล่างง่ายขึ้นที่แบบที่ไม่ต้องใช้ฝีมือโอ้ย
แฟดบอมยังไงล่ะ
โอ้ย
เอาให้ถูกจังหวะ
จ้า
เฮ้ยมันหนีหรือเปล่า
นี่มั้ง มันไม่หวนกลับมา <laughs> ระเบิดแล้วใช่ไหม
หนีเปล่า รับก่อน
โอ้ยโอ้ย
<sighs> ใจหายใจฟั่ม
เขาว่ามี Evade Extender ก็ไม่ได้ต่างจากไม่มี
มันรู้มาก เหลาอาวุธแม่มยิงบีมใส่เลยใช่
ใช่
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 คือ แบบไม่แบบ จะรับมีด คอมโบใส่เฉย
เดี๋ยวรอพวกก่อนเขาจะไม่เข้าไปก่อน
เมื่อกี้อุตส่าห์ปีนแล้วนะแต่ก็ไม่รอดอ่ะโอ้
ให้เขาปิดรอด
เขาไม่รอดเลือดเขาน้อยเกินไป
เฮ้ยคุณมิยอนเข้าแล้วที่รัก
เฮ้ยไม่มาติดติดเลย อือหือ
อื้อหือพ้นพ้น จุด
เขามาแล้ว
ตัวมันแข็งแข็ง ขอตีจุดนี้
ล่วงกลางอากาศ
นี่ขอหัวหน่อยหัวหน่อย
โอ้มูนไลท์มูนไลท์เขาโหดมาก เห็นเป้าดึงไว้ไม่ให้บิน
ไม่เห็น
มูนไลท์แมวโหดกระโดดฆ่า
อืมไม่โดน
เลือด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 
เราต้องตีให้โดนหัว
อุ้ยเมื่อกี้อยู่ตรงขาแล้วปลอดภัยนะ
มันตีเบาอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่ต้องหัว
เออ
เสียงมันช็อตช็อตเปี้ยเปี้ยไงไม่รู้เนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันงึกงึกเลยอ่ะ
เปี้ย
อย่า
แอะ
อืม
อย่าทำปีกท่านั้น
โอ้ย
แย่แล้ว potion เขา
เออ อืม
เหมือนมันโกรธ
เฉียวแบบ
บางอย่างแตก เหี้ย
ว้าหางขาด
โอ้ โอ้โห
เออ มันวิ่งหนี โอ้โห
เขาจะรับมีดได้ไหมเนี่ย
เขาอยากรับมีดเหมือนกัน
มันดูดอะไรบางอย่างเนี่ย เฮ้ยกำแพงกำแพง กำแพงเอามันยังไม่บินยังไม่บิน
โอ้ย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 
ตีไม่ค่อยโดนหัวเท่าไหร่เลย
เขาอยากรับมีดคมเขาเขียวอ้า บอกแค่บอกว่าอยากรับมีดอ่ะ
ยังไงยิงแฟดแล้วรับมีดเลย ที่เราต้องยิงแฟดนะแล้วค่อยรับมีดอ่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันเห็น
คือแบบแค่บอกว่าอยากรับมีดอ่ะมันก็เชวบมาเลยอ่ะ
แล้วมันเห็นไงแวบโอ้โหโอ้โห
เออ โอ้โหเพิ่งรับมีดเสร็จก็เอาเหรอ
โอ้วืด
ทำไมอ่ะมีความหลังกับมีดเหรอ
โอ้โห อาวุธที่ดีคืออาวุธที่ไม่คมไงมันบอก
อย่าทำตะ
เฮ้ยโอ้โห
อุตส่าห์หลบได้แล้ว คุณแบงค์บอกว่ายังมีตัวหน้าปวดหัวอีกตัวด้วยใช่
อ้าวล่วงเฉยเลย เอ๊ะ
ถ้าตามสปอยก็ซิโนกรีที่ปกติก็หลบไม่พ้นอยู่แล้ว
นั่นคือ ไอตัวซิโนกินั่นนะคือแบบ แค่ตัวธรรมดาเขายังตายกับมันเลย
อุ้ย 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 อุ้ยอุ้ยหวัดเสียว เผลอกั้นหายใจแล้วอ่ะเออ
เออคมหมดอีกแล้ว
จะหนีไปไหน
เดี๋ยวมันจะหนี
เห็นเป้าเมื่อกี้ถ้าเขาระเบิดมันปีกเซเลยอ่ะ
อืม ไม่เห็น
อ้าว
แอก
อ้าวไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ
โอ้โหเก็บของเก็บของกันวิ่ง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 
เออเมื่อกี้มีหาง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 อยู่ไหน
ไหนหาง
จำได้ว่าหางขาด
นี่นี่นี่
โอ้ ได้หางมัน
รับมีดกัน
กินน้องกินเนื้อกินน้ำกินท่ากินทุกอย่างอ่ะรับมีด
โอ้โห
โอ้ย
มันขึ้นทางไหนเนี่ยอันเนี้ย
หายใจเข้าลึก โอ้คนมยอนได้ออฟอ่ะคนมยอนบอก
โอ้โห
โหดไปไหมอ่ะ
โอ้โห โอ้โห
โหดไปไหม
มันมีทางขึ้นง่ายๆไหมเนี่ยข้างบนเนี่ย
ไม่จะถึงไหมเนี่ยวันเนี้ย
เขาคิดอยู่ว่าจะขึ้นยังไงดีถึงจะง่าย
ปีนตรงนี้ไม่ได้หรอ ปีนตรงไหนได้อะตรงนี้หรอ
อืม
ปึ๊บ
อืม
อืม อืม อืม
จำได้มันมีวายบั๊กอยู่นะ วายบั๊กที่เราแบบปืดเดียวแล้วถึงข้างบนเลยอ่ะ
อืม
เขาจำได้นะมันมีโอ้ล่วงล่วงล่วงแย่แล้วโอ้โหถึงพื้นเลยโอ้โห
โอ้ยจะขึ้นยังไง
ไม่มีที่ไหน
โอ้ ได้ยินเสียงอะไรแวบ
ที่เราถึงแล้วเหรอ
ๆเขาแค่ได้ยิน เสียงอะไรแวบๆ โอ้ แม่สาวน้อย อย่าพึ่งโมโหขอกินไก่ก่อน
มันจะขึ้นไปยังไงเนี่ย
บอกว่าอย่างไงขอกินไก่ก่อน เฮ้ยบอกว่าจะกินไก่ เอ๊ะ ล่วงกลางอากาศ
กว่าจะปีนถึงข้างบน
ไม่เอาไม่เอา
ที่เราถึงแล้วเหรอ
อืม
ทำไมทุกคนถึงแล้ว
ตีอยู่
What
เอ๊ะ
What ไม่อยากตายตรงนี้เลยเนี่ย
อ๋อ นี่
อือหือเชียว
เออ ไปไหนแล้ว
เอ้าเฮ้ย
ไปไหนแล้ว
โอ้โหเพิ่งปีนขึ้นมาคุณพี่บินลงไปข้างล่างมันจะจุกเราอย่างนี้ไม่ได้นะ
จุกเก่งจุกเก่ง
โอ้โหโห
อ๋อมันต้องไว ต้องวิ่งไปโอ้
โอ้ตายแล้ว
คนวิยอนบอกโอ้ชักช้าก็จริงๆพวกนายเนี่ย ไวหน่อย ไปไหนไปทางไหน
บินลงนี่เขาเจอไวบัคแล้วหนึ่งตัว อีกตัวหนึงอยู่ไหนไม่รู้ เกรทไวบัคอะที่มันพาวาร์ปขึ้นไปข้างบนได้
อือฮึ
จำได้นะว่ามี
งอ ยังโหด
20 นาทีถึงวันนี้
หมายว่าเกิน อยากกินไอติมมินเมา
ที่รักบ่นหลายรอบแล้วเนี่ยแค่นี้ยังอ้วนไม่พอ
ไม่เขาแค่เรียกว่ามีน้ำมีนวล
ไหนดูสิ
อืมอะไรวิ่งวิ่ง Red Serpent อ๋อ
เฮ้ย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 คุณจะดวงดีไปป่ะ คุณจะดวงดีไปป่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนตีอะไรนะอิบูชิที่รวมร่างกับนาวาก็ได้ออฟมาหนึ่งอัน
เฮ้ยเฮ้ย ไม่แฟร์ไม่แฟร์
โอ้ โอ้16 นาทีเอง
16 นาทีเนี่ย
อืม เอง
เองก็ได้เอง